อันน่ะไอ้ถังก็
อันนี้
บองตรมูเลย
อันนี้ปลาปลาขาวเกล็ดน้อยอุยตัวใหญ่แท้ปลาขาวเกล็ดน้อย
นี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มีไข่ด้วยมีไข่
อู้ โอ้มีไข่ด้วยแปลว่าเป็นตัวผู้มีไข่
มีไข่ ใช่ตัวผู้
โอ้มีแต่ปลาขาวตัวผู้เลยปลาขาวมีไข่ เหนื่อยใจเหลือเกินอู้เอ๊ะคือจะธรรมดาเอ้ยนี่
ตัวตัวสไตล์นู่นจ้ะ
สวัสดีครับผม
มุงมุงให้ตั้ง
วันนี้พา มาลากม่องครับผม ดักขายในสระเลยนะฮะ นุ่นเจ้าของ
พัดพัด นู่นบางจองมาจุ๊บด้วย
เฮ้ยมาเป็นเลยเต้เอาเป็นยังไงกัน
อ๋อ
ปลาขาวตัวงามๆใหญ่ๆเลยครับผม
อันบ่ายโทษนึงเต้ฉัน
ถึงหลากถึงดัก อยู่ในสระมีแต่วัยรุ่นยุคเก้าศูนย์ทั้งนั้นเลยครับผม
หลายทานกระจากกระทานแล้ว
<laughs> ยี่จะว่าแกไปดิยี่จะว่าไม่ไว้หน้าอีก <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
ไงกูเครื่องนะ
<laughs> อย่าให้เครื่องวะ <laughs> เดี๋ยวมีกรูด
ไม่เลยเจอ
<laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน ถ้าเบิ่งกันครับผม
ไม่รู้ไม่คู่
จะได้ลายสำใด ได้ปลดแน่แล้วละครับผมอยู่ในถุง
มุงนี้ นี่ได้ตัวตัวตัว นั่นอยู่อ่ะกระบาลลูโมกวนไปติด ตึงตัวอยู่ละ
ยี่พูดภาษาไทยสิพูดภาษาอะไรฟังไม่ออกกระบาลกระบาล
นี่ทำเตราเทวาอย่าง
ไหนมัน ไหนมัน
เสียมวยว่ะ
ไม่เชื่อเลย
ไหนมัน ผ่านติดกับผมเออ
นี่ครับ ปลาเขาไทยครับ
อู้โตงามอยู่ปลา ไอ้สระแบบนี้มีปลาขาวมาได้ยังไง
อันนี้ปลาธรรมชาติครับไม่ใช่สระเลี้ยง
โอ้ปลาธรรมชาติ
ปลาเลี้ยงปลาปล่อย
อู้ ปลาอันนี้กี่เฮาปลาขาวปลาขาวอีไทย
นี่ผมขอโทษเด้อขอโทษ
โอ้
ผมขอโทษนะครับขอโทษ
ขอโทษว่ะ
ผมเคยว่าแต่เฮผมปลดโม่มาเป็นผมฉีกเอาเด้อครับเด้อ
ยี่บ่มีใครเห็นหรอกได้ยินได้ยินแค่สามสี่คนเอง
ผมขอโทษเด้อ
บ่แม่นมองค่อยบ่
ผมใส่หม้องบ่เป็นครับ
ไหนลูกพี่ยกโชว์หน่อยสิในถุงอ่ะ เยอะขนาดไหนเออเต็มมาเนี้ย
ตัวน้องตัวที่ไหน
เฮ้ ล่าไร่ลอยฟ้าอยู่บนโคก นี่ครับผมใส่ปลา
เอ๊ะบ้านลุงติด
อู้ ปลาขาวอีไทย โอ้ธรรมดาที่ไหน
ติดดอนจรังเลยจ้ะ
ติดอะไรติดอะไร
เด้บาโบเด้
โอ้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 
มันต้องพิจมอกัน
ไอคนข้างบนก็อยากลงไอคนคนข้างล่างก็อยากขึ้นโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ลังจะนอนจรังเลยแต่อยู่พอยัง
เด้หนึ่ง
เออเจ็บนู่นเจ็บเจ็บอะไรนะคุยนู่น
โอ้ ตัวรับผิดชอบมุกได้จัง
โอ้ โอ้โห
ยูกูเอ้ยดอกบ้าน
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้
เอามาเอามา
ตัวน้อง
เอาขึ้นมาขึ้นมา เอาขึ้นมา
โอ้
มามาเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชัดเราไม่ใช่แผนกลงเราแผนกย่างแล้วก็กิน
ตัวน้อง
จะมาโดนพึ่งเลยแต่ไม่อยาก
เฮ้ยยังไม่ได้ไม่ได้เผาไฟเลยวะ
จะมาโดนพึ่งยังไม่ได้เผาไฟเลย
ยังไม่ได้เผาไฟเลยยังไม่ทันได้ดัดเพลิง
แกะตรงนี้เลยวะ
โอ้โหเอามาเอาน้ำออก
นู่อาติกู ติ๊กชนมเตอ นู่ติ๊กบัน
เอาน้ำออกเอาน้ำที่
นมนม
เอออย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวนะอัง ไกลๆเลย อันน่ะไอ้ของก็
อันนี้
บองว่าตรมูเลย
อันนี้ปลาปลาขาวเกล็ดน้อยอุ้ตัวใหญ่แท้ปลาขาวเกล็ดน้อย
นี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มีไข่ด้วยมีไข่
อู้ โอ้มีไข่ด้วยแปลว่าเป็นตัวผู้มีไข่
มีไข่ ใช่ตัวผู้
โอ้มีแต่ปลาขาวตัวผู้เลยปลาขาวมีไข่ เหนื่อยใจเหลือเกินอู้เอ๊ะคือแต่ธรรมดาเอ้ยนี่ โอ้โอ้โอ้มีกระโดดมาอีกอู้ แต่ละโตครับผมโอ้โอ้ลูกวิลูกวิเก็บมาโอ้เก็บมา เหนื่อยใจเลยโอ้โคตรสมองมาเฮงเลยอย่างนี้
เหนื่อยใจเหลือเกินอย่ามายุ่งกับคนหน้าตาดีนะ
โอ้ยอย่ามายุ่งกับคนหน้าตาดีนะโอ้เบื่อเหลือเกิน
เฮ้ยฝนตก
ฝนตกวะโอ้ ไหนไหนไหนเออ
เฮ้ย
ปลาอะไรปลากระโจ
ปลาคือลง
อู้ ปลากระโจอะไรตัวใหญ่แท้
มันเงี้ยเงี้ยเงี้ย
โอ้โห ปลากระแยงครับผม
แม่เจ้าพ่อตัวใหญ่
ตัวบักอย่างใหญ่เลย อู้ปลากระแยงนี้ พี่น้องปลากดตัวนี้ ว้า ว้า สายจวดเขาเพิ่มพลังก่อนเออ
ครับผม
หามาไฟออกปากเลย เหนื่อยใจเหลือเกิน อะไร โอ้ ไอปลากระแยงอะไรมันตัวใหญ่หวัดเสียวเถอะ
ตามกระทะตัว ปังรอ
เหนื่อยใจเหลือเกิน มีมนุษย์แบบนี้อยู่อีกไหมนี่ ลูกพี่ลงไปช่วยกระทืบด้วย อู้คุยสมองเตอ
เฮ้ยไปตลอดไปโดงหน่อยอย่าปู คุณ
ไหน
คุณอยากหาเดี๋ยว คุณอยากหาทหารเขมรช่วยงานไหม
เดี๋ยวยิงทิ้งเดี๋ยวนี้แหละทหารเขมรนี่ โอ้ยอย่าอย่าอย่ามาแถวนี้นะเดี๋ยวไอ้ซึกจัดการเลย โอ้เหนื่อยใจเหลือเกินเขาบอกไอ้ใส่มองเอาปลานี้มาใส่เอาใส่สรำโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เออลูกพี่จุดไฟเลยจะเผากินอย่างเดียว
นู่
โอ้
นู่ไฟแช็กไอ้เพี้ย
โอ้ไฟแช็กให้
ไฟแช็กให้
เหนื่อยใจเหลือเกิน ดังไฟจีปลาก่อนครับผมแฮะ
เออมันมีปลาไอ้นี่อยู่อันนี้ตัวบุนี่
จีปลาแก้มก่อนครับผมกินข้าวแซ่บ
เบิดตีหมกเลย ว่าหมูอันมันสว่างน้ำมุยหรือเปล่า
ๆเหนื่อยใจเหลือเกิน
จริงเมนซุยกระดอกระดอซุย
<laughs> บอก
กระดอซุยด้วย
ไหนโชว์ปลาหน่อยสิ เออ
โหเวลาสามม่วง
ตัวใหญ่อยู่ ใส่เพิ่มอีกหัวหนึ่งครับผม
ไอ้ รูปจานได้กี่กันนี่
តាកំទើនេះទៀតដែលទេហើយនេះមួង
<laughs>
មួយមួងនេះណាអ៊ីល
อ่า
โอ้ ปลาตัวเดียวเองจะปลดสามชั่วโมงเลยบ่ โอ้ยเหนื่อยใจเหลือเกิน
ได้เฮ้ยมันต้องใช้กลยุทธ์
ว่าตกใจกลยุทธ์วะ
ต้องมีกลยุทธ์
โอ้ธรรมดาไอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ให้ปลดเอานะไม่ใช่ปลดปล่อย
หนึ่งบวกหนึ่ง ขวาน้องดอกบารุยรุยเนี่ยคนจะนำ
มาเลยถ้าไตรรวด
อ้าวว่าแต่มันธรรมดาเลย ปลดปลาเป็นด้วย
เพลงมาเควก เอ้ยแมวเลยน้องโอ้ย
กว่าจะได้แต่ละตัว
นี่ไอ้ย้อนแค่ไอ้เมื่อกี้นึกนาพอง
มองขาดสามตาสี่ตาเลยเลย
ต้องพองเลย เอ็ดมอส
ปลากระจก
มัน ไหน
นี่
เออ
ไข่ไข่เห็นไข่ไข่ไหม
โอ้โห โอ้โห โอ้ปลากระแยงอะไรตัวใหญ่เทปลากระจก
เดี๋ยวน้องมือมือดูระงือด้วยนะระงือไอ้มันได้ระงือเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย
คือ คือตืมคือแช่เย็น
ท่านไอ้ที่ไอ้เมียนกระลอนทางเรื่อง
มันจะกล้อนยี่สิบลิตรเลย
เบิ่งครับปลากระแยงแต่ละตัวอู้ไข่
หวายราเมียนจ้อ
ไข่ซองตัวนี้
จรูไปเลย
โอ้ อันนี้อันนี้ปลาอะไรปลากด โอ้กระแยงเหมือนกันนะหนูกระแยงอะไรใหญ่เถอะอู้สามตัวรอย <laughs> ว่าดาบอู้ใหญ่อู้ใหญ่เลยปลากระแยง โอ้โห
ปลาน้ำแข็งรูดเลย
ของเขาแรงจริงๆเออทำไม้เสียบปลาย่าง เออ
ไอ้เมียกลายโจ้แม่ตึกตรูแล้ว
ทำไม้เสียบปลาเสียบปลาย่างอร่อยอร่อย
อ่ะ
ฟังใครพูดมาวะ
มองนี่ละเอียดเหมือนเจ้าของเลยอ่ะ <laughs> โอ้ ธรรมดาที่ไหน
ทำงานใหญ่ใจมันดิ่งเนาะ
ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งอะไรก็นิ่งโพด <laughs> หาซนไม่เจอเลย
มันอังไตแบบนั้น โอ้เดี๋ยวน้อง น่าแบบ
เบิร์ม
กัดเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
ร้อยเอกชุด
ใส่รับใส่
อะไรชาติอารามกัดมา
เป็น เป็นกับคนลงหรือเปล่าไม่ค่อยหมาน
เรียนนำไว้เรียนจาน
เอ้ยเอ็งไปชื่ออะไรดูคลอนนะ ไปชื่อความนี่แค่นี้
เราตกตัวเม็ดนึง
โอ้โหโอ้โห
อะไรเนอะอันนี้กูไปดู
อย่าลืมนะมีนมันไม่รู้จักเจ้าของ
โอ้อามูลไปเอง
โอ้เดือดใจเหลือเกิน
เออตรง
เอออย่างนี้คือคือคือ
เออพอสลัดเสรสลัด
เออ
เตรเต็มบานนี่ตัวยกเครื่องงอดมั้งอะไรอย่างไรเหรอ
เออใช่ใช่เอาไป
จ่ายเลย
เอาไปชั่งกิโลได้เยอะอยู่
ยี่บานตาบา
เอ๊ะ
บานตาหกร้อย
ได้แต่ได้หกร้อยเมาเติบ
หกร้อยอ่ะ โอ้บาลีชงายเลยหกร้อยนั่นบาทเดียว
โอ้นี่เอารถถอยลงน้ำมันเลย
ถอยถอยได้แต่ขึ้นไม่ได้
ได้จะขึ้นไปได้วะโอ้เสียใจเหลือเกิน
ขึ้นไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปคุยกับไอ้คุณเซนก่อน
เออ อย่าไปหาไปนาที่อื่นนะมันจะสละนาเขา
ขึ้นมาสไลด์
ไอ้ไอ้วุ้นเส้นอย่าไปคุยกับมัน
คุณเซนอย่าไปคุยกับมันเหรอโอ้ยจุย
คุยกับมัน มันไม่มีความ เฮ้ยเอาหน่อย
เออ
มามามา
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วพี่น้องมามามา
เอาทายทายทาย
กินน้ำกันเออ เป็นตาแซ่บ
ผู้ใดบ่บ่ได้กินกับสร้างมัน
ผู้ใดบ่ได้กินบ่แซ่บ
บ่แซ่บแล้ว นี่มีพวงแต่มันมันมีไข่ไข่ด้วย
เออมันมีไข่ปลาตัวผู้มีไข่
ปลาตัวผู้มันไปตุ๊ด
ปลาตุ๊ดเหรอ
ตุ๊ด
กัดกัดบรวยกัดยัง
อย่าเป่าเด้อกลางคอเด้อ
การกินข้อวะ
ก็ก็ก็ ห้องเอิญมาแก้มอือ
อือนุเวียน
ชัดอ่ะ
อู้
เดือเดือ
ปลาตัวผู้หมดมีแต่ไข่
มีแต่ตัวแม่
ราศีปุ้งเตยส่งไปเกิดมัน
ฮะ
เปิดตาไม่รู้ พวกเรา
อ่ะซุยอ่ะซุย ซุยเป็นหมันละ
โอ้
มันมีกดมันเจ้าเต
โอ้โหโอ้
คือจะซอลเลย
นี่นี่
ปุง
ไข่บะใหญ่เลย
เอ็น โอ้เอ็น
เจ้ามันบ้านยอนเจ้เฮ้ยเต้เด็ก
เรา โอ้
อืม
ตาสาวให้เยอะ
ไข่เต็มพองเลย อ่า
โอ้อันน่ะตอนนั้นไอ้สีปวงมุกเมาเนาะ
ว้า ไอ้มุกเมาบ่
เอามุกมา
เราต้องเพียงเป็นครีมอ่ะ
ว่ายังมุอัน มุกมายังมุอัน
อืมไม่ยัง อืมอืม
โอ้ย
នោះយមកពី
อืม
តែល្ងាចតែបងមកជួយសាមកមកជួយយូរទៅវាហើម
มันต้องเต้าร้อยปะหน่อย
ปิ้งปลาจังได้มาฮ
និយាយ អុយចុះ
เอาตาใหญ่เฮ้ยหรือ
อนคักแท้ ฮะ
ហេមកទេ
บัวอะไรโหดแท้
អូលើមិនជួយចុះមួយទៀតដែរតែយំមកកាច់
แต่ยัยแต่ยัยโอ้ยใจดีนี่
តែយាណានោះយាលីនោះមុខទៀតណយឃើញគិតមកថាអុយដែរ
ว้า
เราดีจังไปกินเยสนาม
มือหนู ไอ้ตัวเมียบบ่
អន្តលវ
ตัวไตรทำไมซีซัน ตัวไทยเลย
เอออันท่าจ้อยอ่ะเหมือนท่าจ้อย
อื
เจิง
ไม่ใช่จะเอิง
หมดนี่ยกตู้เออ
กลาง
เรา
ปิ้งเอาไว้นี่ละมั้ง
รีกลางน้อยๆจะกลัวทำไม
เรากินช้าๆ
อืม
อันนี้มันกัดแต่
อันนี้มากัดกัน
มันกัดแต่
แกเข้าแกเข้า
แกข้าวแกข้าว
เนี่ยจะอาบน้ำเนี่ย
โอ้ยวัวเงยจะก็ได้ลวกกูบานเลย
มัน
ไม่อยากพูด
นี่ไอ้ก็กัดดูคาบานแล้วก็เปียโอ้ยตะกี้หมดเลย กี่เท่าเอ้ย อีคาบานโอ้ยตะกี้อ่ะ ดิ้งเฮ้ยจะยูคาแต่เป็นแต่ อันนี้วางเพลิงก็เกินไป
จะเต้นไป ก็น่าเชื่อเราตรง
เมียนโอ้ยสัง
ใช่ดาวมาดบตมวนเนี่ย
ไปเกมบ้านอังระบบ
อังงูที่เก่ง
จะเก่งอะไร
เออยังหมดรถที่บ้าน
น่ะนี่ตะเก่งนู่นเนี่ยตัว นี่ นี่ตะเก่ง
เนี่ย
นี่ปลาเก่งตัวหนึ่ง
คนพร้อมไปว่ะ
นู่น
นุ่งเฮง
นี่แต่ปาเตี้ย
งานยินดา
วนเคยใช้มุง
เอ็มเอ็มเจน
กินไข่ลายเขาบอดีดอก
ลาไก่มันเจิง
กินไข่บำรุงไข่
กินไข่บำรุงไข่
ที่เจริญเห็นที่มันจริงได้
ตัวเอง
มูนาซอนว่ะ
กิน กิน กินปลาลายลายมุดน้ำลายโดน โอ้
บัดดะบายมุมมันด้วยเนาะ
อืมละโมมเลยอร่อยเหาะ
จำไงก็นะ อยู่เป็นอะไร ยิงนู่นอีตัวมันก็มันเพนเนี่ย
ก็ทำ
ตัวป่า
เราติดเราเตี้ยเนาะมันตัวตายบ่
ป่า เก็บโบกุ้งยิงใบบุญมา
มองขึ้นตัวหน้าเต้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ฝากความบางโอ้ยมาแต่เตะเลย
คือดอกบุญ
เตะเทจอข้างพลอมหมดเรียบลุงตัวบัด ฝากโอ้ยต้มเนี่ยต่อ
บางทีบ้าน
มาคู่บ้านตัวเรียบลุงมวยบัดตะบัดพลิกอยู่ คือแต่ไปรถเรามาวิ่งเดียนมันจะนิ่งเดียน
นู้น
อยู่อุ้ย ได้ไหม เนอะนี่คือเกิดเนอะเนี่ยน้องเนี่ยติ๊กคือเกิดไอ้เนี่ย อ้ำมัวทำดอกบอล ใส่อย่าเผยห่อตัววินสวัสดีเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้ อีอะไรนะ
อันนี้เจริญหรอวะ
ไปสิอันจะเกิดไอ้อันตึงใส่อันนี้อ่ะ
อ๋อ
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 อะไร
ไม่ได้บ่
อยากรักที่ซีเจริญหนู
เม่นบอกนะ ปลาที่เรือนในสระเดี๋ยวกูมาเอากินเอง ไอ้เจ้าของสระกินบลาย
เออตุสงอโต้ตะจน
ปลาถือลง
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 ตบบอกก็ตัว ใจเตริญเนาะ
ไป
เงยเมนี่มักบ้าของยืง
เบิดโอ้ยโอ้ยโจรสันได้
โอ้เงยมาน้องเลย
ให้มันยังยังคลั่งទៅលឺ
นี่อยู่ลือที่ ไอ้โดนลือกู
งั้นจ้ะ
ตาซีเจอรถกัดคอเฮ้ย
อืมสุดสันได้ตัวช่วยบายมาติด
มาสิ
บังแม่อยู่สนายมาติด
มาเว้ยเลยหลับเลย
ทหารมือสุดท้าย
สระตะพิงกับ ดะกุ้งนี่นี่ฮะแต่เนื้อสุด ดะมั้ง
สักพักตู้
ลืมตานะพี่แอร์
ถ้าลืมตามันสิเห็นก้าง
มันแปลจะเต้แต่มันไตรกองเจริญจ้ะ จะไปปุ่นซาได้ผมโจลกนง
ฝีมือบอก
ฝีมือ เนี่ยก็พนี่ต้มต้มมันดะน้ำหนอง
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
อืมเมื่อทอดไม่อาเช้าเช้าไว้สิ ทอดเช้าเช้า
ซักเต็มเกียรติ
อืม เนื้อหวานหวาน
โอ้มันจะกระกินทุกลมมุมละ นี่
ว่าขึ้นแต่บ้านก็เม็ดยึดหอเลย
บอลซุ่มนี่นะมวยโดดนี่
ไอ้ได้อันจันก็ยังจีเตียแต่บ้านนะบ้าน ไอ้โอ้ยโอ้ยเวียดนามผ่าวุ้นเส้นนะ
ดี
ตัวตัว
โอ้ยคาเร่งไง เป็นสบาย
สามสิบ
แต่บานบานเริ่มบานตี
สามสิบ เจอแต่ ตังสกิเขาไว้เงินเรียลเงินเรียลอะไรเรียวเรียว
ถ้าทางเรียกเงือบโตไอ้เนี่ยปรับเพื่อนเลย หกเซนนะให้คนละหกเซนหกเซนเรียกเกิดการทีมปรับเพื่อน
ก็สนองกี่ได้เนี่ยเราเคยเวียนยุมแต่ มันคุมเตอยู่
ว่าเคลียร์ใบลืมจนเกิดยุคเคลียร์เกิดหาหนู
โอ้ยมัดมึงกับย้อน คือกินเรือกับเด็กไอ้กระทานเนาะ
แล้วก็กระเจ้าหน้าเบืองเงือบอยู่แล้วแต่ของ
อืม
อืม
กระเมนเนี่ยสิบหกสิบเจ็ดนี่โตเนี่ย
อืม ไอ้ก็สนองเนาะแต่ว่า
อ่ะพุ่งตะไวขึ้นขนองเลย
นี่คือไหน
กำลังห้าว
อืมกำลังห้าวเลย
เนาะก็ได้เสียสเบียสงเสาะจั่วทุย
ยี่บัดเทมาฆ่ามือพะนี่วะ
ย่อยว่าเป็นบายรวดหน่อย
ก็ยันจ้อเบาเงือบมาไปมือเคยเคย
<laughs>
ไอ้เสื้อแม่ง พะนี่เมียนปี
อะไรเฮ้ยแฟชั่นดีดีแฟชั่นดีเนาะ
เดี๋ยวฉันก็ไม่กรอ
เออ อะไร
ไอ้ลุยไอ้ใบไอ้โรไตร
ลุย โอ้ โอ้
นี่น้องดอกเพิงจำ
โอ้
เออ
โอ้แจ๋วโอ้ยังยังไม่พอไปหาข้าวหาปลามาปิ้งอีก
โรไตรมูอังติด
โอ้แจ๋ว โอ้ธรรมดาที่ไหนมีก๊อกสอง
เนี่ยไม่อิ่ม
โอ้มันไม่อิ่ม
ไม่อิ่มไม่พอใจ
ต้องเอาให้อิ่ม
โน่
หมดแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไปสำนี้แล้วครับผม อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ขี้ลายขี้ลายนี่นำ <laughs> ให้ทีมงานอนากระดะนำครับผมนี่ครับผมปลาที่เหลือเฮ้ย พอได้ต้มพอได้ปิ้งพอได้ย่างพอได้ครัวอยู่ <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกินสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะ บายบาย
โอ้นี่อังเตนี่